นั่นปีศาจนั่นกำลังทำการทดลองกับมนุษย์อีกแล้ว ช่วยด้วย ฉันไม่อยากตายเป็นชิ้น108ชิ้นนะ เป็นมือที่ดีมาก ให้70คะแนนได้เลย ต่อไปคือขาข้างซ้ายของแก ฉันตั้งใจจะแบ่งมันออกเป็น5ส่วน ไม่นะ ไม่ มือของฉัน หยินหวู่เต้า นายกำลังทำอะไร เพิ่งเก็บได้จากพื้นน่ะ ฉันก็แค่ล้อเล่นเอง ก็แค่ลูกเล่นเล็กน้อยเท่านั้น ตะขอเลือดหยินหยางจะตามหาเนื้อหนังโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าแกจะอยู่ในโลกวิญญาณหรือโลกมนุษย์ก็ไม่มีวันหนีพ้น โอ้ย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 ตัดแขนตัดขาออกให้หมด ดูซิว่าแกจะยังเล่นลูกไม้อะไรได้อีก จบแล้ว ฉันจบสิ้นแล้ว ฉันจะเขียนคำว่าอนาถไว้บนขาของแก อู่เต้าตั้งใจหน่อย นายยังเล่นอยู่อีกเหรอ ทีนี้ก็ถึงตาของแกแล้วพ่อหนุ่มรูปหล่อ ฮึแกน่ะห่วงตัวเองก่อนเถอะ หือ แล้วฝ่ามือไป เป็นมันไปได้ยังไง เคยได้ยินวิชาตุ๊กตาแทนตัวในวิชาเต๋าของจีนไหม แกเป็นไปได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้ที่ฉันผ่าคือเนื้อหนังของใครกันแน่ ในเมื่อมีดชำแหละของแกเก่งกาจขนาดนี้ งั้นก็มาลองวัดกับดาบเจียงเซียของฉันหน่อยเป็นไง ถ้าอย่างนั้นแกอย่าใช้ลูกเล่นตุ๊กตาแทนตัวนั่นอีกนะ ไอ้คนเลวที่ทำการทดลองกับมนุษย์อย่างแกอย่ามาดูถูกฉันเลย ฮึ ดาบมารเล่มนี้ของฉันเพิ่งออกมาปรากฏโฉมครั้งแรก ยังไม่ได้ดื่มเลือดของศัตรูเลย แกนี่แหละเป็นเป้าหมายที่ดี ดาบเจียงเซียเล่มนี้ของหยินหวูเต้ามีกลิ่นอายที่คุ้นเคย หวูเต้า ดาบของนายดูไม่เลวเลยนะ แค่บอสคุกเล็กๆตัวหนึ่งก็กล้ามาลองดีกับฉัน ไม่รู้จักประมาณตน ดาบเจียงเซียเล่มใหม่นี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมากทีเดียว ไม่เลวจริงๆ ฉันไม่เชื่อ ใต้ฟ้ายังมีอาวุธที่ร้ายกาจกว่ามีดชำแหละหยินหยางอีกเหรอ ยังกล้าเข้ามาอีกเหรอ ยา การทดลองของฉันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลย ก่อกรรมทำชั่วมากมาย เก็บไว้ไม่ได้หรอก อาวุธชั่วร้ายสองเล่มนี้ก็พอมีประโยชน์อยู่บ้าง เอามาเป็นของฉันซะ หูเต้า เมื่อกี้นายบอกว่าดาบนี่เพิ่งใช้ครั้งแรกเหรอ นี่คือดาบเจียงเซียที่ราชาสวรรค์ลี่ตีให้ฉันใหม่ แข็งแกร่งมากจริงๆ เกินกว่าที่ฉันคิดไว้ พ่อของฉันตีดาบให้เขาเหรอ ดูเหมือนความสัมพันธ์ของพวกเขาจะไม่ธรรมดาเลย คนพวกนี้ทนทุกข์ทรมานมามากแล้ว จะมีชีวิตรอดต่อไปหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของพวกเขาเอง พวกนายต่างคนต่างหนีเอาชีวิตรอดไปเถอะ ขอบคุณท่านมาก บุญคุณอันยิ่งใหญ่นี้ไม่รู้จะตอบแทนอย่างไร
ท่านผู้มีพระคุณ ขอถามชื่อแซ่อันทรงเกียรติของท่านหน่อยค่ะ พอกลับไปแล้วจะตั้งชื่อป้ายเขียนชื่อท่าน จุดธูป3 ดอกไหว้ทุกวัน
เรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอกครับ ดูเหมือนหยินบูเต้าจะเป็นคนดีนะ เมืองหลงดูคฤหาสน์จี คุณชายได้รับข่าวว่าหยินบูเต้าไปที่เมืองเฉินถังแล้วครับ เมืองเฉินถังนั่นคือที่ตั้งฐานของลี่หลี่ชิงนี่เอง ฉันเข้าใจแล้วเขากำลังไปขอความช่วยเหลือ แล้วจะทำยังไงดีครับ วางใจได้ ฉันวางแผนเตรียมไว้ที่เฉินถังนานแล้ว ถือโอกาสแจ้งข่าวการเดินทางของหยินบูเต้าไปยังเฉินถังให้หลี่ลี่ชิงทราบ ให้เขาตามไปไล่ล่าเลย ถือโอกาสที่หลี่ลี่ชิงกลับไปเฉินถังเพื่อยับยั้งหยินบูเต้า เราจะไปถอนรากถอนโคนธุรกิจของเขาในเมืองหลงดูซะ คุณชายมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมครับ เพื่อความไม่ประมาท ฉันจะเชิญยอดฝีมือแข็งแกร่งกว่านี้มาอีก
มาแล้ว ปีศาจนั่นมาแล้ว ฉันไม่อยากตายจริงๆนะ ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมจริงๆ ฉันยังไม่เคยมีความรักเลยนะ ถ้ามีวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เหยียบเมฆเจ็ดสีมาช่วยฉันได้ก็คงจะดี
พวกเธอทำอะไรกัน
หยินหวูเต้า คุณก็ถูกจับเข้ามาด้วยเหรอ ฮ่าฮ่าความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว จี้เหยียนเหยียนเขาคือวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของฉัน
เฉียนโดโดสั่งให้ฉันมาช่วยพวกเธอ
จริงเหรอ เยี่ยมไปเลย แล้วปีศาจข้างนอกนั่นล่ะคะ
พวกมันถูกฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว รีบไปเถอะ ที่นี่ไม่เหมาะที่จะอยู่นาน
แค่คำสั่งเดียวจากประธานเฉียนก็ทำให้หยินหวูเต้ามาช่วยคนได้ด้วยตัวเอง แสดงว่าเธอนั้นแข็งแกร่งกว่าหยินหวูเต้าเสียอีก ไม่ได้แล้ว ฉันต้องเกาะขาประธานเฉียนไว้แน่นๆถึงจะถูก ฮิฮิ จริงสิ พวกเราได้รับคำสั่งจากประธานเฉียนให้แอบแทรกซึมเข้ามาในกุ้ยฟางกัวเพื่อเก็บข้อมูล แต่โทรศัพท์ถูกไอ้ท่านแม่ทัพเหวยคนนั้นเอาไปแล้ว รูปภาพทั้งหมดอยู่ในนั้น
ดี ภารกิจของพวกเธอเสร็จสิ้นแล้ว ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะ
ภารกิจเกมฝ่าด่านคุกสำเร็จลุล่วง ได้รับแต้มเทียนเจียว10 แต้ม ได้รับภารกิจลับ หลักฐานการค้ามืด เงื่อนไข นำโทรศัพท์ที่หายไปกลับคืนมาจากมือของแม่ทัพเวย ความยาก ยาก รางวัล ตั๋วสุ่มรางวัล1ใบ กลาง
ตั๋วสุ่มรางวัล ตอนนี้ถึงกับไม่ยอมให้แม้แต่แต้มเทียนเจียวเลยงั้นเหรอ
ตั๋วสุ่มรางวัลสามารถสุ่มรับแต้มเทียนเจียว 1-1,000 แต้ม หรือสมบัติลับ1ชิ้น
ระบบห่วยแตก ลูกเล่นเยอะจริง เสี่ยวนา รบกวนเธอช่วยคุ้มกันเจ้าหน้าที่ข้อมูลสองคนนี้ออกจากเมืองกุ้ยฟางด้วยนะ ฉันจะตามไป ได้ ฉันจะรอนายอยู่ที่ด่านเป็นเวลา1 ชั่วโมง ถ้าเลยเวลาจะไม่รอแล้ว
คุณชายหยินระวังตัวด้วยนะคะ